ทำหน้าที่รับผิดชอบบริเวณนี้ บริเวณนี้ก็อยู่อยู่ประมาณ สามสิบ ไร่นะครับ เราดำเนินกิจกรรมในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาด้าน ด้าน พลังงานทดแทนเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ พี่ๆวชหลายๆท่านก็เคยรู้จักกันถ้ามาเป็นนักข่าวสายพลังงานและสายวช เมื่อสัก สิบกว่าปีที่แล้ว หรือว่าเกือบเกือบยี่สิบปีที่แล้วเนาะ ก็จะมาเนี่ยพี่อนงนี้ก็รู้จักกันมานานมากเลยครับ ก็ศูนย์เราตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ จริงก็เป็น เป็นศูนย์ที่ เรียกได้ว่า เป็น ศูนย์บ่มเพาะนะครับของรับการบ่มเพาะจากวช.ก็ว่าได้นะครับ เราเติบโตมา เริ่มต้นจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติเนี่ยนะครับ ก็ให้งบประมาณเรามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด มาเรื่อยๆ เรียกว่าให้มาต่อเนื่อง ก็มีบางช่วงนะครับที่งานวิจัยเราเราเรา เราเสร็จนะครับ งานวิจัยเราเสร็จ เราพัฒนาเทคโนโลยีมาได้หลายหลายเทคโนโลยีนะครับ เราก็ไป ไป เอางานวิจัยเราไปถ่ายทอดให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบ นะครับ ก็คือ กระทรวง พลังงานเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็กระทรวงเกษตรบ้างนะครับ บางบาง บางบางงานงั้นงานวิจัยที่เกิดขึ้นที่เราเห็นว่าเป็นงานวิจัยนะครับ เราก็ไม่ได้ทำวิจัยเป็นเป็นเป็นหลักนะหลังจากที่ได้งานวิจัยแล้วเนี่ยเราก็ไปเอางานวิจัยของเราไปสู่ผู้ผู้รับผิดชอบนะครับ มหาวิทยาลัยเองก็โชคดีที่เป็นมหาวิทยาลัยก็ ลิงก์เกตกับหน่วยงานอของประเทศทุกทุกหน่วยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นหน่วยพัฒนางานวิจัย ไม่ว่าจะหน่วยรับผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์นะครับ ก็ก็เป็นสิ่งที่ที่ค่อนข้างเห็นเป็นรูปธรรมนะครับ แล้วก็สุดท้ายหน่วยงานเหล่านั้นนะครับ ก็เอางานวิจัยของเราไป ใช้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการจัดการขยะ นะครับเราก็ทำกันมา เกือบปีนี้ก็เข้าปีที่ยี่สิบนะครับ เข้าปีที่ยี่สิบขึ้นปีที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ก็ วันนี้ที่เรา มาต้อนรับนะครับ press tour เนี่ยก็เรียนทางพี่นงว่า มันมีโครงการที่มันสำเร็จหลายด้าน แต่จริงๆแล้วเราอยากเราไม่ได้อยากเราเราอยากจะให้เห็นผลสัมฤทธิ์ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็เรื่องของการถ่ายทอดไปสู่ภาคปฏิบัติหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันได้ว่าเราไปใช้ที่ไหนบ้าง แล้วก็ท่านก็ตามไปดูได้เนาะ แต่ในส่วนของของบริเวณนี้สามสิบไร่นะครับที่เราดำเนินการนะ ผมอยากให้เห็นทุกคนว่าเป็น เป็นเมืองเมืองหนึ่งเนาะที่มีกิจกรรม กิจกรรมของเราเนี่ยมีทั้งเกษตรกรรม มีทั้งโรงพยาบาล มีทั้งการจัดการเรียนการสอน มีคนอยู่เป็นหมู่บ้าน มีหมู่บ้านอยู่ในแถวเนี้ยนะครับ ในหมู่บ้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเองก็มีประมาณ เกือบ สองหมื่น คนนะครับ แล้วก็มีหมู่บ้านใกล้ๆเคียงที่เราตั้งอยู่ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบล นั่นคือเทศบาลตำบลสุรนารี มีประชากรประมาณ แปดพัน คนนะครับ เราก็เป็นเมืองมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ในเทศบาลตำบล นะ ดังนั้นจะเห็นว่า ในสภาพแวดล้อมแถวนี้ก็จะมีเป็นเป็นเนื่องจากเป็นชุมชนเมืองนะครับ ก็จะมีโรงงานอุตสาหกรรมอะไรเยอะแยะ มีขยะมูลฝอยมากมาย กิจกรรมจากนักนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็มีผลิตขยะมูลฝอยมากมาย ดังนั้น ผมอยากให้ให้ทุกท่านเห็นนะครับว่า ว่าการการทำโมเดลในเรื่องของ จริงๆแล้วจะพูดภาพใหญ่มันก็คือเศรษฐกิจพอเพียง พูดพูดภาพใหญ่ไปกว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ circular economy นะครับ ก็คือเศรษฐกิจหมุนเวียน ที่มันอยู่ในในในมหาวิทยาลัย ผมมองในเรื่องของ value chain ของเรื่องของการจัดการขยะอย่างเดียวแล้วกันเนาะ ส่วนเรื่องเรื่องเกษตรกรรมอะไรพวกนี้อยู่นอกกรอบที่เราจะมาดูกันในวันนี้ แต่จริงๆเรามันมีความเกี่ยวข้องกันมาก เทศบาลแล้วก็นักนักศึกษาหรือบุคลากร